แซ่บทะลุเฟรม นิวนิวเอวเด้งเปลือยอกเซลฟี่แขนเกือบปิดเต้าไม่มิด เรียกได้ว่าตั้งแต่เข้าสู่โหมดเป็นสาวโสด ความสวยแซ่บเปล่งประกายไม่ไหวจริงๆสำหรับนิวนิวธนวลันธนรัตน์หิรัน หรือนิวนิวเอวเด้ง อดีตหวานใจของพระเอกหนุ่มเติ้ลธนพล เพราะหลังจากกลายเป็นสาวโสด เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพเซ็กซี่แบบไม่พัก ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ให้แฟนๆ ได้ใจหวิวอยู่เสมอ ล่าสุดสาวนิวนิวก็ไม่ทำให้หนุ่มต้องผิดหวังอีกครั้ง หลังออกมาปล่อยภาพสุดเผ็ดด้วยการถอดเสื้อเปลือยเปล่าท่อนบนลอนจอน อวดเต้าขาวเนียนล้นทะลัก จนแขนแทบปิดไม่มิด ยืนเซลฟี่หน้ากระจกทำเอาชาวเน็ตตาแตกกันเป็นแถว มาพร้อมกับแคปชั่นว่าเป็นผู้หญิงต้นทุนมันแพงนะ งานนี้ก็มีเพื่อนๆ รวมถึงแฟนคลับเข้ามากดไลค์รัวๆ ให้ชุดใหญ่ พร้อมส่งหัวใจไฟลุกพรึบกันสนั่นหวั่นไหวไอจีเลยทีเดียว